อ้าว รถเข้าใหม่ คันแรกของ หกสี่ นะครับ Benz CLS สองห้าศูนย์ หลังคาแก้ว นะครับ ตัวท็อปสุด เบาะดำนะจ๊ะ ดูสภาพซะก่อน สวยขนาดไหน รถเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้เลยเนี่ยนะครับ ยังไม่ล้างเลย ป้ายเป้ยอะไรเอกสารยังไม่ได้มาเลย <laughs> โอ้เป็น cdi ด้วยนะ โอ้โห ดีเซลดีเซล ปีหนึ่งห้านะจ๊ะ ถามพี่เขาบอกเขาบอกจะลงขายสักสองล้านเก้าหมื่น สดได้จัดได้นะครับ cdi จัดได้เยอะนะ เป็นดีเซล เป็นรถทองหล่อด้วยเหรอเนี่ยครับ เบนซ์ทองหล่อด้วย รถศูนย์ด้วยนะครับ เนียบมากสวยกิ๊บนะครับ เดี๋ยวดูเบาะหลังกันนิดนึงนะ เบาะหลังสวยนะ โอ้โหดิ ไม่มีรอยเลยอะนะ สวยจริงนะครับ นะครับ นะ ใครขายอยู่สองล้านเก้าหมื่นถูกมากสำหรับตัวท็อปสุดดีเซลนะครับ เพราะมันรถใหม่มันห้าล้านกว่าป่ะ นะ แพง ซื้ออย่างนี้ขับดีกว่าเนี่ย <laughs> สบายนะอ้าวมาดูแถวๆนี้มีอะไรบ้าง Civic Civic ยังอยู่วันนี้สามแสนกว่าบาทสามห้าเก้าอัน Vios สามแสนกว่าบาทสามสี่เก้าคันนี้สามห้าเก้าคันนี้มันปีประมาณหนึ่งสองหนึ่งสามอ่ะนะอันนี้มันปีใหม่อเมร่าสองแปดแล้วมั้งเหลืออะไรอะสองสองหกสองเจ็ดเนี่ยประมาณเนี้ยนะครับ ลองดูไม่แพง มีอะไรกันบ้าง เบนซ์คูเป้คันนี้ไม่รู้ราคา ยังไม่รู้ราคาเลยนะ โทรมาถามแล้วกัน <laughs> add ไลน์มาถามแล้วกัน E Coupe ตัวใหม่ ปีประมาณหนึ่งแปดแล้วเนี่ยขายเท่าไหร่ไม่รู้ สองล้านกว่ามั้ง เอ้ย ไม่ถึงไม่ถึง เอ๊ะหรือจะถึงวะ <laughs> เป็นของทองหล่อเหมือนกัน นะโทรมาถามราคาแล้วกัน ผมยังไม่เขายังไม่ได้แจ้งราคาผมเลย add ไลน์โทรมาแล้วกันนะ เอ้าเบนซ์อีกคันหนึ่ง ซี หนึ่งแปดศูนย์นะรู้สึก อันนี้ขายอยู่สองเก้าเก้า ซี หนึ่งแปดศูนย์ Compressor นะ Lexus Lexus Harrier อาร์ เอ็กซ์ สองเจ็ดศูนย์ สีขาว อันนี้ปรับราคาอย่างไร ไปดูราคาก่อน ปรับ ล้านแปดหมื่น ไม่แพงนะเมื่อนี่ ขายคันล่าสุดไปนะ ล้านเจ็ด <laughs> คันนี้เหลือล้านเจ็ดหมื่น ล้านแปดหมื่น ล้านเจ็ดแสนนะคันที่แล้วที่ขายไปอะล้านหกล้านเจ็ดเนี่ย จำไม่ได้ละ อ่ะเบนซ์คันนี้เขาจอดไว้ก่อน คูเป้นะคูเป้ อ่ะอีซู วีคอร์ส อันนี้เขาจัดไฟแนนซ์เสร็จแล้ว รอรับรถ <laughs> นะ แต่ว่ามีอีกนะ ยังไงติดต่อมาได้ ยังมีอีกคันสองคัน สีส้มอะไรเงี้ยนะ สีส้มหน้าใหม่นะ แล้วก็มีตัวหนึ่งห้าอีกคันหนึ่ง วีคอร์สขายอยู่เท่าไหร่ห้า ห้าแปดแปดอะไรเงี้ย อ่ะ ประมาณนี้นะ ไปละ